สวัสดีค่ะ ร้าน Lion Bike นะคะ วันนี้ทางร้านจะพามาดูรุ่น Unicorn นะคะ เราเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคะ ตาหวานกว่าเดิมนะคะ นี่ ทางร้านเปลี่ยนรูปแบบมาใหม่นะคะ แต่ว่าเบาะยังนั่งได้สามท่านเหมือนเดิมนะคะ สามารถสไลด์เบาะได้นะคะ เป็นสามที่นั่ง มอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์เหมือนเดิมนะคะ แบต สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะคะ เพิ่มเติมคือมีกล่องเก็บของด้านหลังตรงนี้มานะคะ ด้านหลังนะคะ มีช่องเก็บของนะคะ สามารถล็อกกุญแจได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เก็บสัมภาระได้เช่นกันค่ะ อ่า นี่ค่ะ ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะโซนด้านหน้านะคะ มีที่วางสัมภาระนะคะ ด้านนี้จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะ ใต้เบาะนะคะ คนขับสามารถเปิดเก็บของได้นะคะ จะมีวิธีสตาร์ทสองแบบนะคะ จะให้กุญแจมาสองดอกแล้วก็รีโมทสองอันนะคะ วิธีสตาร์ทวิธีแรกด้วยรีโมทนะคะ กดรูปสายฟ้านะคะ ตัวกลางสองที รถก็จะเปิดการทำงานขึ้นมานะคะ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่แล้วก็ระดับไมล์การวิ่งของตัวรถนะคะ เมื่อเราต้องการปิดการใช้งานตัวรถนะคะ จะมีรูปแม่กุญแจเปิดออกนะคะ กดหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ เพื่อปิดการใช้งาน ตัวล่างสุดจะเป็นล็อกกันขโมยนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รอรถเขาทำงานนิดนึงนะคะ อ่า แล้วถ้าเกิดว่ามีคนไปโดนรถเรานะคะ สัญญาณการขโมยจะดังขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเคลียร์ที่รีโมทเป็นรูปแม่กุญแจเปิดออกตัวบนสุดนะคะหนึ่งครั้ง สตาร์ทแบบที่สองด้วยกุญแจนะคะ ใช้กุญแจนะคะ เสียบเข้าที่เบ้ากุญแจได้เลย อ่า หมุนหนึ่งครั้งนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลขึ้นมานะคะ ตัวนี้กำเบรกแล้วกำเบรกเข้ามานะคะ แล้วปล่อยไปหนึ่งครั้งนะคะ ถึงจะบิดคันเร่งได้นะคะ แบบนี้นะคะ ที่หน้าจอของตัวรถนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์แสดงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะคะ จะไล่หมดลงทีละขีดนะคะ เมื่อแบตเตอรี่นะคะ เหลือสองขีดนะคะ ให้คุณลูกค้าเตรียมตัวชาร์จหกชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่ไม่ควรปล่อยให้แบตหมดเกลี้ยง แล้วก็ไม่ควรชาร์จเกินเวลานะคะ ระดับไมล์การวิ่งของตัวรถดูตรงนี้นะคะ ความเร็วขึ้นเท่าไหร่จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ รุ่นนี้มีปุ่มปัดน้ำฝนนะคะ กดปุ่มสีแดงนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็จะทำงานแบบนี้ค่ะรุ่นนี้นะคะ เรามีเต้าชาร์จมาให้ที่ตัวรถนะคะ สามารถเสียบชาร์จกับไฟบ้านปกติได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักบ้านเขียวด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อมาเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาดูแอดมินทดลองขับรถกันเลยดีกว่านะคะ สามารถหักเลี้ยวได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวล้มนะคะ แต่เวลาเลี้ยวเราต้องมีจังหวะในการเลี้ยวนิดนึงนะคะ เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ